เจ้าตาบอดหรือไงจำหน้าไม่ได้จริงๆงั้นเหรอนี่มันผิดปกติเกินไปแล้ว ฝ่าบาทกระหม่อมได้ยินมานานแล้วว่าราชทูตหยุนหมิงเจ๋อและเซินหลางมีความสัมพันธ์สาบานกันและเป็นพี่น้องกันเขากำลังปกปิดอยู่กระหม่อมแน่ใจว่าฝ่าบาทจะส่งทูตไปขอให้จักรพรรดิหยานผู้ยิ่งใหญ่ให้ส่งรัฐมนตรีหรือเจ้าชายมาพะยะค่ะ ผู้อาวุโสแม้ว่าข้าจะเห็นนักโทษของจักรวรรดิซูหยินในตอนนั้นแต่ข้าก็ยังเด็กอยู่ท่านแก่แล้วและมีความทรงจำที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับทุกสิ่งโปรดระบุผู้หญิงคนนี้ซูหยินผู้นี้เป็นนักโทษของจักรวรรดิหรือไม่ ไม่นี่ไม่ใช่นักโทษของจักรวรรดิเลยทำไมซูหยินถึงอายุน้อยขนาดนี้ล่ะ หยุนหมิงเจ๋อเจ้าพูดไร้สาระอะไรกันเจ้าตาบอดเหมือนกันงั้นหรือ โปรดส่งทูตไปยังจักรวรรดิต้าหยานและขอให้จักรพรรดิหยานส่งคนมาระบุตัวเขาหยุนหมิงเจ๋อและคนอื่นๆจะต้องปกป้องเส้นหลังแน่ ข้าไม่คิดว่ามันเป็นเช่นนั้นก่อนหน้านี้ข้าไม่แน่ใจตอนนี้ทูตทั้งสี่จากจักรวรรดิบอกว่าไม่ เป็นเช่นนั้นตอนนี้ก็รู้อย่างเป็นทางการแล้วความจริงของเรื่องนี้กระจ่างแล้ว ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่นักโทษของจักรวรรดิ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่ก็สูหยินไม่ใช่งั้นหรือ ราชทูตเรียกกวางเป็นม้างั้นหรือ แม้แต่กษัตริย์ก็ยังช่วยเส้นหลางสร้างความสับสนให้กับสิ่งที่ถูกและผิดนี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้าขอบอกเลยว่าสูหยินผู้นี้คือป้าของข้าตอนนี้ความจริงก็ถูกเปิดเผยแล้วท่านป้ากลับบ้านก่อนเถอะเดี๋ยวข้าจะตามไป ไม่ไม่อย่าไปฝ่าบาทนางคือนักโทษของจักรวรรดิจริงๆข้า แกกล้าใส่ร้ายป้าของข้าและใส่ร้ายข้าอีกข้าจะทุบตีเจ้าให้ตายทุบตีให้ตายซะ ส้นหลังนี่เจ้าทำบ้าอะไรเนี่ยชุดเกราะนุ่มเปื้อนเลือดบนก้นของเจ้ากำลังจะหลุดออกมาแล้วข้าไม่ได้ตีเจ้าเพื่อทำให้เจ้าเฉยเมยนะ เจ้าโง่ข้ามีข้อมูลลับเกี่ยวกับซูหยินนักโทษของจักรพรรดิและจักรวรรดิต้าหยานทำไมเจ้าจูหวนหัวซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับเจ็ดเท่านั้นถึงรู้เรื่องนี้กันแน่นอนว่าข้ามอบมันให้กับเจ้าไม่เช่นนั้นเจ้าคิดว่าเจ้าจะได้รับข้อมูลแบบนี้งั้นหรือ นะนี่ ข้าข้าช่วยเส้นหลางงั้นหรือ พอได้แล้วคันทีลีเส้นหลางประพฤติตัวไม่ดีในท้องพระโรงนำตัวเขาลงแล้วลงโทษเขาด้วยไม้ซะ พะยะข้า โดนตีด้วยไม้จากคันทีลีอีกแล้ว เจ้าหนูข้ายอมเจ้ามานานแล้วอย่ายิงเกินไปสิ หนึ่งในสามของความแรงของไม้ที่ฟาด อ้าให้ตายเถอะลุงหลี่นี่ท่านจะทุบตีข้าจริงๆงั้นหรือ ทำการโบยเสร็จสิ้นและเส้นหลางก็กลับไปที่ท้องพระโรง หลี่จี้เจ้าผู้เฒ่าข้าจำความแค้นนี้ได้ ความจริงเกี่ยวกับซูหยินผู้เป็นอาชญากรถูกเปิดเผยแล้ว ทุกอย่างมันเป็นเรื่องเท็จ จูเหวินแต่งเรื่องขึ้นมาทำให้เกิดความสับสนในสิ่งที่ถูกและผิด พยายามทำให้ผู้อื่นพอใจ ก่อให้เกิดความวุ่นวายในศาล ให้เขาออกจากตำแหน่งทางการทั้งหมด จับกุมเขาและจำคุก และสั่งให้ศาลาต้าหลีสอบสวนอย่างถี่ถ้วน พะยะค่ะ ฝ่าบาททรงเข้าใจผิดแล้ว เรื่องนี้ไม่ยุติธรรม ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ทำไมกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนี้งั้นหรือ ง่ายมาก เพราะระดับของเจ้าต่ำเกินไป และเจ้าไม่รู้อะไรเลย ซูหยินเป็นน้องสาวบุญธรรมของเจียงหลี่จริงๆ แต่นางก็มีตัวตนอีกตัวตนหนึ่ง นั่นคือเจ้าหญิงแห่งจักรวรรดิหยาน ย้อนกลับไปตอนนั้นนางปฏิบัติตามคำสั่งของจักรพรรดิต้าหยาน และแฝงตัวเข้าไปอยู่เคียงข้างของจักรพรรดิเจียงหลี่ ต่อมานางประทับใจในความสามารถของเจียงหลี่จนทรยศต่อภารกิจของตน และปฏิญาณว่าจะจงรักภักดีต่อเจียงหลี่อย่างเป็นทางการ ต่อมาเจียงหลี่พ่ายแพ้ แต่ซูหยินได้รับการยกย่องว่าเป็นรัฐมนตรีที่มีเกียรติ เพราะเขาแฝงตัวเข้าไปอยู่เคียงข้างของจักรพรรดิเจียงหลี่ กลับไปบอกพวกเขาว่าต่อจากนี้ไปข้าจะตัดสัมพันธ์กับครอบครัวของข้า เพราะข้าจะเป็นน้องสาวสาบานของเจียงหลี่ตลอดไป จักรพรรดิต้าหยานไม่ยุติธรรม และใช้สายลับเพื่อสังหารจักรพรรดิเจียงหลี่ เป็นเรื่องยากสำหรับจักรวรรดิต้าหยานที่จะเปิดเผยความลับนี้ให้โลกได้รับรู้ ดังนั้นจึงสามารถระบุได้ว่านางเป็นเพียงบุคคลที่ต้องการในจักรวรรดิต้าหยานในยิ่งใหญ่ แล้วนางจะถูกจับได้อย่างไร ผู้นำระดับสูงของจักรวรรดิต้าหยานรวมถึงบุคคลสำคัญระดับต้นๆของทุกอาณาจักรในโลกล้วนรู้ความลับนี้ ถึงเจ้าเห็นซูหยินเจ้าเพียงแค่เมินเฉยไป ส่วนสาเหตุที่อยากให้เหวินหัวได้รับข่าวนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูส่งเขาไปยังดินแดนคนป่าเถื่อนทะเลทราย เซินหลางจึงนำนักฆ่าลับตองออกมา ในตอนแรกเขาพบจางซุนลูกชายคนที่สองของจางฉง และขอให้เขาฟ้องร้องเขาในอาชญากรรมนี้ เป็นผลให้จางซุนส่งจดหมายลับทันที ท่านเซินความบาดหมางของครอบครัวเรายังไม่จบงั้นเหรอ อย่าทำร้ายข้าเลย ข้าหวังว่าเหวินหัวที่เพิ่งเข้ามาในราชสำนักจะยังยาวไวและมีพลัง และเต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญ ตกลงงานที่ยากลำบากนี้เหมาะสำหรับจูเหวินหัว เจ้าหน้าที่หน้าใหม่จูเหวินหัวแทบจะรอไม่ไหวที่จะงับเหยื่อ แต่เขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าท้องพระโรง ดังนั้นเขาจึงไปหาหวังเฉินซวน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ในเวลานี้ต้องพึ่งท่านหวังแล้ว เมื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และเปิดเผยคดีใหญ่ ยิ่งน่าตกใจก็ยิ่งดี ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะแสดงความยิ่งใหญ่ของเจ้าหน้าที่ของเราได้ ได้รัฐมนตรีสมควรเป็นเสาหลักของอาณาจักร เนื่องจากเราเป็นเจ้าหน้าที่ เราควรดูแลกฎหมายของอาณาจักร อย่างไรก็ตามระดับของหวังเฉินซวนไม่รู้ความลับของซูหยิน ดังนั้นนี่จึงส่งผลให้เซินหลางได้รับชัยชนะครั้งแรกในศาลวันนี้ บางครั้งศัตรูก็ใช้ได้ดีและใช้งานง่ายกว่าพันธมิตรอีก พันธมิตรบางครั้งก็เป็นกับดักสำหรับตนเอง เช่นเจ้าหญิงดามิน จะเที่ยงแล้วสำหรับเรื่องยุ่งยากนี้ดังนั้นรีบมาหารือเรื่องนี้เร็วๆเถอะ ส่วนบูจินโจทำลายโจรสลัดโฉเทียนเบยยึดเมืองหนูโจและมีส่วนในการขยายอาณาเขตตามกฎแล้วเขาควรได้รับตำแหน่งขุนนางโซนบูถ้าไม่มีใครโต้แย้งก็ปล่อยไว้อย่างนั้น หากรัฐมนตรีของท่านไม่มีข้อโต้แย้งก็ให้ตัดสินเช่นนั้น ฝ่าบาทกระหม่อมขอรายงานว่าส่วนบูและคฤหัสถ์ของเขากำลังสมรู้ร่วมคิดที่จะก่อกบฏมีหลักฐานที่เป็นที่แน่ชัดแล้ว ฝ่าบาทจะต้องไม่ยกย่องจินโจในฐานะขุนนางแห่งโซนบูกระหม่อมขอให้ฝ่าบาทส่งปรมาจารย์เหอปิงไปจับจินโจโดยเร็วที่สุดพะยะค่ะ เจ้าหน้าที่กรมพระราชวังอยู่เฉิงจูสูงกว่าจางฉงครึ่งระดับ มาอีกแล้วดูเหมือนวันนี้ข้าจะมีช่วงเวลาที่ดีใช่ไหมนะ กบฏอย่างนั้นหรือ หนิงหยวนเซียนณเวลานี้ใจร้ายและไร้ความปราณีครั้งก่อนเขาเสียหน้าพอข้อตกลงใหม่และเขายังคงเจ็บจนถึงตอนนี้ ด้วยเหตุนี้เวลาที่ได้รับตำแหน่งจึงล่าช้าออกไป และเนื่องส้นหลางก็ได้ทำคุณงามความดีอย่างต่อเนื่องแต่ก็แทบไม่ได้รับความปรารถนาดีกลับคืนมาและชดเชยความแตกร้าวเลย แต่เมื่อกษัตริย์ค้นพบว่าตระกูลจินกำลังสมรู้ร่วมคิดกับอาณาจักรหูจริงๆความปรารถนาดีทั้งหมดของเขาที่มีต่อเซินหลางก็จะถูกทำลาย นี่คือเหตุผลที่เซินหลางชักชวนจินโจไม่สมรู้ร่วมคิดอย่างเปิดเผยกับหู ดังนั้นเท่ากับการเลิกลาโดยสิ้นเชิงและสงครามครั้งใหญ่จะตามมา เกิดอะไรขึ้นข้าทำให้ตระกูลจินของเจ้าล่าช้าจากการได้รับตำแหน่งเป็นเวลาหลายเดือนเขาสมรู้ร่วมคิดอย่างเปิดเผยกับอาณาจักรหูเพื่อคุกคามและติดตามข้าหรือไม่นะ แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่ตรงกันข้ามของกษัตริย์ อยู่เฉิงจูเจ้ามีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ มีหลักฐานพะยะค่ะมีจดหมายระหว่างจินโจและราชาหวูในพระราชวังชั้นล่างพะยะค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าหน้าที่สามคนของอาณาจักรหูยังแอบเจรจากับจินโจในเมืองหนูโจได้แก่อูเหมิงแห่งวัดอูกัวเจิงแห่งวัดจาบูและหวังเฉินเอียนแห่งวัดถงลู่ จริงงั้นเหรอทำไมถึงส่งเจ้าหน้าที่สามคนนี้มาอยู่เฉิงจูพูดถูกข้าเกรงว่าเขาจะมีหลักฐานบางอย่าง นี่เป็นเรื่องจริงนับตั้งแต่ตระกูลจินเข้ายึดหนูโจทูตจากอาณาจักรหูก็มาพวกเขาได้ตกลงที่จะยกย่องตระกูลจินให้สูงขึ้นในฐานะขุนนางผู้มีเกียรติและตกลงที่จะส่งกองกำลังไปยึดเกาะเลยโจทั้งหมดและส่งมอบให้กับตระกูลจินแต่มีเงื่อนไขเดียวเท่านั้นจินโจจะต้องกบฏและแปรพักไปหวู ระดับของทูตอีกฝ่ายที่ส่งมานั้นเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆไม่นานมานี้เจ้าหน้าที่อาวุโสสามคนถูกส่งมาอย่างลับๆ